สวยให้คุณนายพี่น้องคุณนายก็ตื่นแล้ว เอา คุณนายก็ตื่นแล้วนะคะ อ่า คุณนายบอกหวีผมหวีผม นายแม่คุณนายแม่บอกหวีผมหวีผม วันนี้อากาศมืดครึ้มเห็นไหม มืดไหมนะอากาศมืดไหม มืดครึ้มมืดครึ้ม ฝนจะตก อากาศมืดไหมน่ะ มืดไหมน่ะ มืดไหมคะมืดไหมคะ มืดไหมคะ มืดมืดมืดอากาศมืดครึ้ม
วันนี้วันอย่าง ไก่ได้
วันอังคาร
เออไก่ไม่ทำงานอยู่ก็
มือกะมือกะ
โอ้ย เอ้ยฉันดีฟันยังต่อ
แม่
เอ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคุณแม่
สาธุ
ฝันหยังอ่ะฝันดีฝันหวยเลขหยังเลขหยังจะออกเอา
อืม
คุณแม่เอาอีกแล้วคุณแม่
โลกอยู่ โลกอยู่เกิดใหม่โลกก็ลงกับก้อย
แม่แม่นอยู่บ้านไอ้นมมีบ้านไอ้นมเชียงใหม่ คุณแม่
มาแล้วก็
คุณแม่ก็คิดไปเลยเฉย
อืม อืม
เขาไปอยู่กับไอ้นม เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมเนี่ยที่พูดเนี่ย ไปอยู่กับไอ้นม เอ้ยต้องอู้หยังให้ฟังละเด้อ อู้หยังให้ฟังก็เป็นเอียกอะ นะ ทำใจอะคุณแม่น้ำหูน้ำตาน่ะ ทำใจกะ ไปหายเด้อหายไปอยู่โตยแล้ว ใจบ่ดี คนอยู่โตยใจบ่ดี ห้ามร้องนะ รู้ไหมคะ รู้ไหมคะคุณแม่ เขาอยู่ดีกินดีกว่าเรา ห้องไปให้มีน้ำหูน้ำตากับเขา เราเนี่ยรักษาสุขภาพจิตเราให้มันดีใช่ไหม น้ำตา น้ำตา จระเข้ ใจยาเว เอาเอา อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอาหน้าตึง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 ยังกับหน้าวัยรุ่นเนี่ย มัดให้ตึงตึง นะ มัดให้ตึงตึง อ่าตึงมาเนี่ย แม่เอ้ยคุณแม่เอ้ย เกี่ยวสู่ตายเกี่ยวสู่ตาย ต้อง กับลีลาเธอ หยัง จะเอา
เกี่ยวอ่ะ
เขียวเพิ่นเอาไปแช่อยู่ ยังก่อนยังก่อน ไปถามหามันใจดี ซ้ำงำงำดูกลืนน้ำกลืนน้ำเนี่ยมันยังจะสดน้ำนี่ ถามหาเขี้ยวอยู่แล้ว แม่เอ้ย แม่เอ้ยเอา สดก่อนสดก่อน กินกินกิน อืม
ไปในบ้านเนี่ยไม่จันเออ
อืม อืมอืม วันอังคาร มืดฟ้ามืดฝนมืดฟ้ามืดฝน ถ้าฝนตกถ้าตกวันนี้หรือพรุ่งนี้วัน อาทิตย์ เก็บผักบุ้งได้เลยวันนี้ หนึ่งสองสามสี่วันอ่ะเก็บผักบุ้งได้เลย อีกสี่วันเก็บผักบุ้งได้เลยถ้าฝนตกวันนี้นะ ผักบุ้งเก็บอาทิตย์ละครั้ง อันนี้
ให้เอ
วันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่หก ที่ที่หก วันที่สามสองจะไปหาหมอเดี๋ยวจะไปหาคนมาเฝ้าให้
ไปหน่อย
อืม เอายายทองเด้อ เอายายทองมาอยู่ตัวนะ ว่าคู่หูคู่ฮาล่ะมียังกับอู้กันได้ซ้ำบันแบบนั้นเพิ่นได้อู้กันน่ะใครเห็นลมมาแล้วถูกใจนะ
กูเตยเอาใคร
หลวงนี้ เออ
อืม
เอาหลวงนี้ล่ะแล้วยายจะเครียด เอายายทองเลยเนาะบอกเครียดเนาะอู้กันได้เนาะ
เป็นในเป็นในการเน่ะ
บ่มีบ่มี
เป็นในการเน่ะ
บ่มีบ่มีเดี๋ยวจะไปขอถึงมีก็จะไปขอ ฝนลงเม็ดแล้ว อืมอืม อืม ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ กับข้าวก็ทำเสร็จแล้ว กับข้าวก็ทำเสร็จแล้วคุณแม่ แกงผักกาดหน่อยใส่กระดูกหมู แกงผักกาดน้อยใส่กระดูกหมู แกงผักกาดน้อยใส่กระดูกหมู เสร็จแล้วกับข้าวเสร็จแล้ว
อืม เอออยากอะ
เออบ่อยากอยากบ่อยากก็กินนี่ถึงเวลา ไม่ได้ก็ว่าบ่อยากบ่อยากนั่นหรอก
ก็เปิดพัดลมมา
เออหนาวฮะ
หนาว
เออเอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดลืมลืมปิดแอร์ เมื่อคืนนี้นะเมื่อคืนนี้นะพัดลมสองตัวแอร์อีกตัวหนึ่ง ลืมลืมปิดพัดลมลืมปิดพัดลม
อืม
พัดลมสองตัวแอร์อีกตัวหนึ่งอยู่กันสองคนฉ่ำเลย
เออ
อืม อืม
อืม
อืม อยู่กันสองคนทำเลยทั้งเอทั้งพัดลม
หนาว ตะกร้าอะไรนี่นะเอาไงน่ะน่ะน่ะ
จะกินเหรออ่ะ
เออเนาะ
อ่าพี่น้อง คุณแม่ว่าตะกร้านี้มีอะไรมั่ง ซื้อมาให้กินแล้วไม่กินเดี๋ยวลุงตีจะซื้อมาอีกลุงตีจะซื้ออะไรมาจ๊ะ
ลองต้อง ได้อะไร
มาลองกอง เดี๋ยวลุงตีจะซื้ออย่างมาให้กินพอเด้อ มังคุด
น่ะ
องุ่น
เออวันนี้วันยังไม่มา
วันนี้วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเงินเดือนออกแล้วของยาย แต่เขาไม่พร้อมมา เดี๋ยวจะว่าฝนตกอีกเรื่องวันนี้นะเดี๋ยววันนี้จะว่าฝนตกอีก
เดินเติดเอ้ย
ยืม
ที่บ้านแต่งกระจายใจไปนั่นนะแต่งนั่นอ่ะ
เดี๋ยวหนูให้ยืมเอาเท่าไหร่เอาพันหนึ่งอ่ะ
หนังอืม
พี่น้องพี่น้องคุณแม่อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอามาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปพี่น้องไปเลย
อะไร เนี่ย เล่นไปร้อยแหละ